NWC Podcast.
พี่น้องวันนี้ข้าพเจ้าหนุนใจนะคะเรื่องของความขุ่นเคืองนะคะ หลายคนนะคะ ไม่สามารถที่จะกระทำตามการทรงเรียกได้เลย เหตุเพราะว่าบาดแผลและความเจ็บปวดที่เกิดขึ้นมาจากความโกรธความขุ่นเคือง ในชีวิตของเขานั่นเอง พวกเขาถูกทำให้พิการและก็ถูกยับยั้งจากการบรรลุถึงศักยภาพอันเต็มเปี่ยม ผู้ที่ทำลายพวกเขามากที่สุด มักจะเป็นเพื่อน ซึ่งก็เป็นผู้เชื่อด้วยกันนี่แหละค่ะ นี่เป็นสาเหตุที่ทำให้ความขุ่นเคืองนั้น ดูคล้ายกับ การถูกทรยศ นะคะพี่น้องพิจารณาในสดุดีบทที่55ข้อ 12 ถึง 14 ดาวิด ร่ำครวญว่า ไม่ใช่ศัตรูผู้เยาะเย้ยข้าพเจ้า ข้าพเจ้าจะได้ทนได้ ไม่ใช่ผู้ที่เกลียดชังข้าพเจ้า ผู้พองตัวใส่ข้าพเจ้า ข้าพเจ้าจะได้หลบเขาไปได้ แต่เป็นท่าน ผู้เสมอบ่าเสมอไหล่กับข้าพเจ้า เป็นเพื่อนเกลอของข้าพเจ้า เป็นมิตร ผู้รู้จักมักคุ้นกับข้าพเจ้า เราเคยสนทนาปราศัยกันอย่างชื่นใจ เราดำเนินในพระนิเวศของพระเจ้าฉันมิตรที่สนิทสนม
ได้ยินเสียงของ
พวกเขาเป็นคนที่ อยู่ข้างๆเรา แล้วก็ร้องเพลงด้วยกัน หรือบางทีก็อาจจะเป็นคนที่ กำลังเทศนาอยู่ตรงนั้นก็เป็นได้ อาจจะเป็นคนที่เราใช้เวลาด้วยกัน ในวันหยุดสุดสัปดาห์ อาจจะเป็นคนที่ร่วมกันทำงาน เพื่อ สังคม หรือว่าอยู่ในออฟฟิศเดียวกัน หรือบางทีก็อาจจะอยู่ใกล้ตัวมากกว่านั้น อาจจะเป็นคนที่เราเติบโตมาด้วยกัน ไม่มีความลับอะไรต่อกัน เป็นคนที่นอนอยู่เคียงข้างเรา ยิ่งความสัมพันธ์ใกล้ชิดมากขนาดไหนมากเท่าไหร่ ความขุ่นเคืองก็ยิ่งรุนแรงมากขึ้นเท่านั้น ท่านพบความเกลียดชังอย่างรุนแรงได้ในท่ามกลางผู้คนที่ครั้งหนึ่ง เคยสนิทสนมกัน ทนายความจะบอกคุณได้ถึงกรณีที่ร้ายแรงที่สุด ในคดีของการหย่าร้าง สื่อมวลชน รายงานอยู่เสมอถึงการฆาตกรรมที่เกิดขึ้นในบ้าน โดยคนในครอบครัว ที่สิ้นหวัง บ้านที่ดูเหมือนเป็นที่ที่ปลอดภัยเป็นที่ที่คุ้มภัยเป็นที่ที่หล่อเลี้ยงและมีการเจริญเติบโตขึ้นเมื่อเราเรียนรู้ที่จะให้และก็รับความรัก แต่บัดนี้ได้กลับกลายมาเป็นรากแห่งความเจ็บปวดอย่างแสนสาหัสของเราเสมอ ประวัติศาสตร์บอกว่า สงครามร่วมสายเลือด เป็นสงครามกลางเมืองเช่น พี่น้องที่รักกันมาต่อสู้กันเอง หรือว่าพ่อที่เรารัก มาปะทะ กับลูก พ่อแม่ลูกปะทะกัน ความเป็นไปได้ที่จะเกิดความขุ่นเคืองนั้น ไม่มีวันสิ้นสุดตราบเท่าที่ยังคงมีความสัมพันธ์ไม่ว่าจะเป็นเรื่องซับซ้อนหรือเรียบง่ายก็ตาม ความจริงนี้ยังคงเหมือนเดิมคือ มีเพียงคนที่คุณห่วงใยเท่านั้น ที่ทำให้คุณเจ็บปวดได้ แท้จริงแล้ว คุณคาดหวังจากพวกเขามากกว่าคนอื่นๆคุณทุ่มเทชีวิตของคุณต่อพวกเขามากกว่า ความคาดหวังสูงกว่า ดังนั้นเวลาผิดหวังมันจึงรุนแรงมากกว่า ความเห็นแก่ตัวปกครองในสังคมของเราค่ะ ชายหญิงทุกวันนี้คอยระมัดระวังในเรื่องที่ตนเองจะถูกทำร้ายและถูกทอดทิ้งจากคนอื่นๆรอบตัว สิ่งนี้ไม่ควรทำให้เราแปลกใจเลย พระคัมภีร์บอกเอาไว้แล้วนะคะบอกอย่างชัดเจนว่า ในสมัยสิ้นยุคนั้น มนุษย์ จะเห็นแก่ตัว จะรักแต่ตัวเองค่ะใน2 ทิโมธีบทที่3ข้อ2เราคาดหวังว่าสิ่งนี้จะเกิดขึ้นในท่ามกลางคนที่ไม่เชื่อ แต่ฟังให้ดีนะคะ อาจารย์เปาโล ไม่ได้กล่าวถึงคนที่ไม่เชื่อหรือคนที่อยู่นอกโบสถ์เลยค่ะ แต่ท่านกำลังพูดถึงคนที่อยู่ในโบสถ์ หลายคนที่ถูกทำให้บาดเจ็บปวดร้าวและขมขื่น พวกเขาถูกทำให้โกรธขุ่นเคือง แต่พวกเขาไม่ตระหนักว่า นั่นแหละความขุ่นเคืองน่ะมันคือการติดกับดักของซาตานค่ะ มันเป็นความผิดของเราหรอ พระเยซูตรัสไว้อย่างชัดเจนแล้วว่า มันเป็นไปไม่ได้ที่จะมีชีวิตอยู่ในโลกนี้โดยไม่มีโอกาสถูกทำให้โกรธหรือขุ่นเคือง ถึงแม้กระนั้น christian ส่วนใหญ่ก็ยังรู้สึกตกใจ งงงวยงุนงงและประหลาดใจ เมื่อมันได้เกิดขึ้นเมื่อคนที่เรารัก มาทำร้ายเรา เราเชื่อว่าเราเป็นคนเดียวที่ถูกกระทำเราสุขมี ทิ้งความ เรามีรากแห่งความขมขื่นเอาไว้เพราะฉะนั้นเราต้องเตรียมตัวนะคะพี่น้องเตรียมตัวเตรียมใจ เตรียมอาวุธเอาไว้เพื่อเตรียมรับมือกับความขุ่นเคืองที่อาจจะเกิดขึ้นหรืออาจจะกำลังเกิดขึ้นอยู่ในตอนนี้ก็เป็นได้ เพราะว่าอะไรไหมคะเพราะการตอบสนองของเรา มีอิทธิพลต่ออนาคตของเราค่ะ วันนี้ข้าพเจ้ามาหนุนน้ำใจแล้วก็ให้กำลังใจพี่น้องแล้วก็ให้กำลังใจตัวเองนะคะว่านี่แหละค่ะคือยุคสุดท้ายนะคะ2 ทิโมธีบทที่3ข้อ2มนุษย์จะห่วงใยความรู้สึกของตนเองจะรักตนเองพี่น้องคะถ้าเรารู้เท่าทันว่าไอ้เจ้าความขุ่นเคืองนี้แหละค่ะมันเป็นเหยื่อล่อให้เราเข้าไปติดกับดักของซาตานเราจะได้ระวังรักษาใจพี่น้องคะขอความรักจากพระเจ้าสิคะเพราะว่า ผลพระวิญญาณหนึ่งในนั้นคือความรักค่ะ เมื่อเรารักพระเจ้าจนล้นล้นเราจะสามารถรักคนอื่นได้นะคะแม้ว่าเขาไม่น่ารักนะคะขอพระเจ้าอวยพรค่ะสวัสดีค่ะ พี่น้องคะวันนี้ข้าพเจ้าหนุนใจพี่น้องเรื่องกับดัก นะคะของการหลอกลวง คำว่าขุ่นเคืองที่ถูกพูดในลูกาบทที่17ข้อที่1ในภาษากรีกนะคะมาจากคำว่าสกันดาลอน รากศัพท์เดิมของคำนี้กล่าวถึงส่วนของกับดัก ที่ใช้เป็นเหยื่อเอาไว้สำหรับล่อเป็นคำที่มีความหมายว่าการวางกับดักเอาไว้ในทางของใครสักคนหนึ่งนะคะในพระคัมภีร์พันธสัญญาใหม่ มักจะบรรยายถึงกับดักที่ศัตรูนั้นใช้ และเจ้าความขุ่นเคืองนี่แหละค่ะมันเป็นเครื่องมือของผีมารซาตาน เพื่อจะนำให้คน ตกไปเป็นเชลย อาจารย์เปาโลสั่งสอนทิโมธีไว้นะคะว่า ฝ่ายผู้รับใช้ขององค์พระผู้เป็นเจ้าต้องไม่เป็นคนที่ชอบทะเลาะวิวาท แต่ต้องเป็นคนมีใจเมตตาต่อทุกคน เป็นครูที่เหมาะสม และมีความอดทนชี้แจงให้ฝ่ายตรงกันข้ามเข้าใจด้วยความสุภาพ ว่าพระเจ้าอาจจะทรงโปรดให้เขากลับใจและมาถึงซึ่งความจริงและหลุดพ้นบ่วงของมารผู้ซึ่งดักจับเขาไว้ให้ทำตามความประสงค์ของมัน คนเหล่านั้นที่อยู่ในการทะเลาะเบาะแว้ง หรือเป็นศัตรูกัน เนี่ยแหละค่ะกำลังติดกับดัก กำลังติดอยู่ในกับดักแล้วก็ถูกกักขังเอาไว้ให้ทำตามความต้องการของผีมารซาตาน ที่มันน่ากลัวกว่านั้นก็คือว่า คนเหล่านี้ไม่รู้ตัวด้วยซ้ำว่าตัวเองน่ะถูกจับไปเป็นเหยื่ออยู่ ถูกจับไปเป็นเชลยอยู่ เหมือนกับบุตรน้อยหลงหาย พวกเขาต้องรู้ตัวเองด้วยการสำนึกถึงสภาพที่แท้จริงของพวกเขา พวกเขาไม่ตระหนักไม่รู้เลยว่าพวกเขากำลังพ่นน้ำแห่งความขมขื่น ออกมามากกว่าน้ำที่บริสุทธิ์ เมื่อคนคนหนึ่งถูกหลอกลวงเขาเชื่อว่าเขากำลังทำสิ่งที่ถูกต้อง แม้ว่าเขา จะไม่ได้ทำมันอยู่ก็ตาม ไม่สำคัญนะคะว่าแผนการคืออะไร แต่เราสามารถแบ่งคนออกเป็นสองประเภทหลักๆคือ 1. คนที่เคยถูกข่มเหงอย่างไม่ยุติธรรม หรือไม่ก็ 2. คนที่เชื่อว่าตนเองถูกข่มเหง อย่างไม่ยุติธรรม คนในประเภทที่สองนี่แหละค่ะที่เชื่ออย่างหมดหัวใจว่าพวกเขากำลังถูกข่มเหง ข้อสรุปของพวกเขามักจะออกมาจากข้อมูลที่มันไม่ถูกต้องหรือข้อมูลของพวกเขาเองว่าถูกต้อง แต่ข้อสรุปของพวกเขานั้นมันถูกทำให้บิดไปบิดเบือนไป ไม่ว่าจะโดยทางใดก็ตาม พวกเขาก็รู้สึกเจ็บปวด และความเข้าใจของพวกเขาถูกทำให้มืดบอด พวกเขาตัดสินโดยทึกทักเอาเอง โดยดูจากลักษณะภายนอกหรือบางทีก็ฟังคน พูดเล่าๆต่อๆกันมา วิธีการเดียวเลยค่ะที่ผีมารซาตานใช้เพื่อทำให้คนคนหนึ่งติดอยู่ในความขุ่นเคือง ก็คือ การปกปิดความขุ่นเคืองเอาไว้ด้วยความหยิ่ง ความหยิ่งจะเหนี่ยวรั้งท่านไว้จากการยอมรับสภาพ ที่แท้จริงของท่าน ครั้งหนึ่งข้าพเจ้าเคยถูกทำให้เจ็บปวดอย่างแสนสาหัส โดยผู้รับใช้คู่หนึ่ง เขาพูดกันว่า โอ้เราไม่อยากจะเชื่อเลยนะ ว่าคนพวกนั้นทำอย่างนี้กับคุณได้ยังไงอ่ะ คุณไม่รู้สึกเจ็บปวดเลยเหรอ แล้วข้าพเจ้าก็ตอบไปอย่างรวดเร็วว่าอ๋อไม่ไม่เลย ผมสบายดี ผมไม่รู้สึกอะไรเลยนะ ข้าพเจ้ารู้ว่าการมีความขุ่นเคืองนั้นเป็นสิ่งที่ผิดดังนั้นข้าพเจ้าก็เลยปฏิเสธและอดกดกั้นมันเอาไว้และข้าพเจ้าก็เกลี้ยกล่อมตนเองว่าไม่รู้สึกอะไรเลย แต่ในความเป็นจริงแล้วข้าพเจ้าเจ็บปวดมากๆความหยิ่ง ปิดบังโฉมหน้าที่แท้จริงในหัวใจของข้าพเจ้า ความหยิ่งมันจะเหนี่ยวรั้งท่านไว้จากการยอมรับความจริง มันบิดเบือนนิมิตของท่าน ท่านจะไม่มีวันเปลี่ยนแปลงเมื่อท่านคิดว่าทุกอย่างมันดีอยู่แล้วปกติดีอยู่ ความหยิ่งมันจะทำให้หัวใจของท่านน่ะ แข็งกระด้าง และทำให้ตาแห่งความเข้าใจของท่านมืดบอดไปได้ มันฉุดรั้งท่านจากการเปลี่ยนแปลงหัวใจ ก็คือการกลับใจ ซึ่งจะปลดปล่อยท่านให้เป็นอิสระค่ะใน2ทิโมธีบทที่2ข้อ24ถึง26ความหยิ่งเป็นสาเหตุนะคะที่ทำให้ท่านมองเห็นว่าตนเองจะตกเป็นเหยื่อ ทัศนะของท่านกลายเป็นโอ้ฉันถูกข่มเหงและถูกตัดสินอย่างผิดๆดังนั้นฉันจะต้องพิสูจน์ตนเองว่าฉันไม่ผิด เพราะท่านเชื่อว่าท่านไม่มีความผิดและถูกกล่าวหาอย่างผิดๆท่านจึงถูกฉุดรั้งตัวเองเอาไว้จากการให้อภัยค่ะถึงแม้ว่าสภาพแห่งหัวใจของท่านนั้นจะถูกปิดซ่อนเอาไว้จากตัวท่านเองแต่ไม่สามารถปิดซ่อนจากพระเจ้าได้เลย เพียงเพราะท่านถูกข่มเหง ท่านน่ะไม่ได้รับอนุญาตให้เก็บความขุ่นเคืองเอาไว้นะคะ การทำผิดสองครั้ง ไม่ได้ทำให้ท่าน ทำผิดได้อีก ฉะนั้น ในทุกวันนี้ค่ะมีคนมากมายเลยที่อยู่ในวิถีทางนี้ พวกเขาไม่เห็นสภาพที่แท้จริงของหัวใจตนเอง เหมือนกับที่ข้าพเจ้าไม่สามารถเห็นความไม่พอใจของตนเองที่มีต่อผู้รับใช้เหล่านั้น ข้าพเจ้าเกลี้ยกล่อมตนเองว่าโอ้ไม่รู้สึกอะไรเลยนะไม่เจ็บปวด พระเยซูได้บอกทางออกกับเราค่ะ พระเยซูบอกทางออกจากการหลอกลวงนี้เอาไว้ให้กับคริสตจักรแห่งหนึ่งก็คือ ในลาโอดิเซียคือการซื้อทองคำจากพระเจ้าและมองเห็นสภาพที่แท้จริงของพวกเขา วิวรณ์บทที่3ข้อ18บอกเอาไว้ คำสั่งสอนอย่างแรกเลยค่ะของพระเยซูเพื่อจะเป็นอิสระจากการหลอกลวงก็คือซื้อทองคำที่หลอมให้บริสุทธิ์แล้วจากเรา ทองคำที่หลอมให้บริสุทธิ์แล้วนั้น อ่อนตัวและดัดง่าย ไม่มีสารกัดกร่อนหรือสสารปนเปื้อนเจือปนอยู่เลย เมื่อทองคำถูกผสมด้วยโลหะอื่นๆทองแดงเหล็กนิกเกิล จะทำให้ทองคำมีเนื้อแข็ง แล้วก็ดัดยาก และสึกกร่อนได้มากขึ้น ทองคำที่ได้รับการผสมแล้ว ถูกเรียกว่าโลหะผสม เมื่อเปอร์เซ็นต์ของธาตุโลหะอื่นๆมันสูงมากขึ้น เนื้อทองก็จะยิ่งแข็งมากขึ้นไปด้วย ในทางตรงกันข้ามนะคะเมื่อเปอร์เซ็นต์ของโลหะผสมน้อยลง เนื้อทองก็จะอ่อนตัวลงและก็ยืดหยุ่นได้มากขึ้น เราเห็นการเปรียบเทียบได้ทันทีว่า หัวใจที่บริสุทธิ์ นั้นก็เป็นเหมือนกับทองคำที่บริสุทธิ์ ที่มีความอ่อนตัวอ่อนนุ่มและดัดง่าย ในฮีบรูบทที่3ข้อ13พูดถึงสภาพหัวใจที่แข็งกระด้าง ด้วยเล่ห์กลของบาป ถ้าเราไม่จัดการกับไอ้เจ้าความขุ่นเคืองความโกรธแค้น มันจะผลิตผลออกมาค่ะ มันจะผลิตผลแห่งความบาปมากขึ้น เช่น มีความขมขื่นมีความโกรธมีความไม่พอใจ นี่คือการเพิ่มสสารที่ทำให้หัวใจของเราแข็งกระด้าง เหมือนกับการผสมโลหะเข้าไปในทองคำ สิ่งนี้สกัดเอาความอ่อนนุ่มออกไป ทำให้ความละเอียดอ่อนลดน้อยลง ความสามารถของเราที่จะฟังเสียงของพระเจ้ามันก็เลยลดน้อยไปด้วยในที่สุดมันก็ถูกยับยั้งไป การมองเห็นอย่างถูกต้องของเรา มันจะถูกทำให้มืดบอด มืดตามมืดหน้ามืดตามมัวไปอะค่ะพี่น้อง มันใส่ความโกรธเข้ามาหัวใจเรามีความโกรธความขม เสียงที่ได้ยินก็ไม่ชัด ภาพที่เคยเห็นชัดก็มืดมัวไปนี่แหละค่ะคือการติดตั้งความหลอกลวงเอาไว้อย่างสมบูรณ์แบบ ดังนั้น ขั้นตอนแรกในการถลุงทองคำให้บริสุทธิ์ก็คือ การบดทองให้ละเอียด แล้วก็ใส่ลงไปในแป้งชนิดหนึ่งแล้วทำการผสมด้วยสสารอย่างอื่นที่เรียกว่าของเหลว แล้วนำส่วนผสมเหล่านี้ใส่เข้าไปในเตาถลุงแล้วก็ทำให้เกิดการละลายด้วยความร้อนค่ะที่อุณหภูมิสูงมากๆของเหลวจะดึงเอาโลหะผสมและสิ่งที่ไม่บริสุทธิ์ให้ลอยขึ้นมา ส่วนทองคำซึ่งมีน้ำหนักมากกว่ายังคงนอนก้นอยู่ที่ด้านล่างของเตาถลุง สิ่งที่มันไม่บริสุทธิ์หรือกากเสีย ทองคำทองแดงเหล็กและสังกะสี ที่ถูกรวมเอาไว้เข้ากับของเหลวมันจะถูกตักออกมาเหลือไว้แค่ธาตุโลหะที่บริสุทธิ์กว่า นี่แหละค่ะที่พระเจ้าบอกว่าดูเถิด เราได้ถลุงเจ้าแล้วแต่ไม่เหมือนเงิน เราได้ทดลองเจ้า ทดลองดูเจ้าในเตาแห่งความทุกข์ใจ เห็นไหมคะอิสยาห์บทที่48ข้อ10พี่น้องคะพระเจ้าทรงถลุงเราด้วยความทุกข์ใจด้วยการทดลองด้วยความยากลำบากด้วยความร้อนค่ะที่แยกเอาสิ่งที่มันไม่สะอาดไม่บริสุทธิ์เช่น การไม่ให้อภัยการทะเลาะวิวาทความขมขื่นความโกรธความริษยาออกมาจากพระลักษณะที่งดงามของพระเจ้าในชีวิตของเราค่ะ ความบาปแอบซ่อนตัวอยู่ในที่ที่ไม่มีความร้อนแห่งการทดลองและความทุกข์ใจ ในเวลาแห่งความเจริญรุ่งเรืองและประสบความสำเร็จ แม้แต่คนชั่ว ก็จะดูเหมือนใจดีมีเมตตา แต่ไม่ว่ายังไงก็ตามนะคะ ภายใต้ความร้อนแห่งการทดลอง สิ่งที่มันซ่อนอยู่สิ่งที่ไม่บริสุทธิ์มันจะลอยขึ้นมาให้เห็นค่ะพี่น้อง นี่แหละค่ะ นี่เป็นช่วงเวลาหนึ่งนะคะที่เราจะผ่านการทดลองนี้ไปด้วยกันพี่น้อง การทดลองที่ร้อนจัดอย่างที่เราไม่เคยเจอมาก่อน เราอาจจะกลายเป็น สิ่งที่งดงามที่สุดพี่น้องค่ะพระเจ้าตอบว่า ลูกเอ๋ยเมื่อทองคำเหลวอยู่ในเตาไฟสิ่งที่ไม่บริสุทธิ์ก็จะปรากฏออกมา พี่น้องคะเขาจะหวังว่าท่านจะเข้าใจถึงการสร้างของพระเจ้าในเวลานี้ เมื่อไฟแห่งการทดลองมาถึงเราสิ่งที่ไม่บริสุทธิ์มันจะลอยขึ้นมา ถึงแม้ว่ามันจะถูกปิดซ่อนเอาไว้จากเรา นะคะแต่เราจะมองเห็นมันค่ะ ขอพระเจ้าอวยพรให้พี่น้องทุกท่านแยกออกนะคะว่าสิ่งเราเจออยู่นี้มันคืออะไรและเราจะได้ทองคำที่บริสุทธิ์ที่พระเจ้า ให้เกิดขึ้นในชีวิตของเรานะคะขอพระเจ้าอวยพรค่ะสวัสดีค่ะ